มันน่ารักมากเลยคุณภาพมันดีอะทุกคนน่าจะใส่ได้แบบยาวๆ เป็นเดรสนะคะ อันนี้ก็ cutting ดีเหมือนกัน ผ้านิ่มใส่สบาย ผ้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบเหมือนใส่เหล็กดามเหล็กนิดนึง แล้วก็มีความขนขนตัว oh my god มีผ้าซับในทั้งตัว เฮ้ย อันนี้เรารู้สึกว่าดี แต่ว่าเราจะบอกว่าเราอะกดไซส์มาผิดก็คุ้มนะ เพราะว่าได้ราคาถูกกว่าป้ายอะไรประมาณนี้ลงทะเบียนอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีลงทะเบียนเรารู้สึกว่ามันก็จะเป็นภาษาไทยเลย คือเขาก็จะ translate เป็นภาษาไทยให้เราตาม แล้วก็ดูรีวิวของร้าน ดูระดับมงกุฎทั้งหมดก็คือตรงปกแล้วก็ผ้าดีมากๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cloudysstory นะคะ วันนี้ตามหัวข้อคลิปเลยเราจะมา haul เสื้อผ้าที่เรากดมาจาก TAOBAO เราก็เป็นมือใหม่เหมือนกันทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่าเอออยากจะมาแชร์ทุกคนนะ เพราะว่าเราลงเป็น TikTok ไปก็มีคนถามเยอะว่าเออสอนวิธีกดได้ไหม ก็เลยคิดว่าทำคลิปลง YouTube อะน่าจะละเอียดมากกว่า แล้วก็ทุกคนน่าจะเก็บไว้ดูแล้วก็เข้าใจมากกว่า อ่ะมาเริ่มที่แอป TAOBAO ก่อน TAOBAO เนี่ยมันก็จะเป็นแอปที่ค่อนข้างดัง แล้วก็เสื้อผ้ามันคือมีทุกอย่าง มันจะเป็น feel แบบ Lazada ของประเทศไทยอะทุกคนก็คือเป็น feel นั้นหลายคนน่าจะรู้จัก TAOBAO อยู่แล้วใช่ไหม ซึ่งเสื้อผ้าแบรนด์จีนหลาย ๆ แบรนด์ก็คือเขาจะมีขายที่นี่นะคะ แต่ว่าจริงๆอะพวกแอปช้อปปิ้งต่างๆอะมันไม่ได้มีแค่ TAOBAO นะ คือมันก็จะมีแบบกดโตอินก็ได้เหมือนแบบเรากด TikTok Shop ในไทยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะซื้อในเสี่ยวหงชูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่เรารู้สึกว่าเออ TAOBAO อะแบรนด์มันก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้กดแอปอื่นก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ อันนี้ก็ขอเป็น TAOBAO แอปเดียวก่อน วิธีกดอ่ะก็คือทุกคนสามารถกดได้ สอง แบบก็คือจะกดผ่านชิปปิ้งหรือว่าจะกดตรงจากแอปเลยก็ได้ คือจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าถ้ากดตรงกับแอปเลยอ่ะมันก็จะง่ายกว่า แล้วก็ค่าเงินมันก็จะดีกว่าเวลาที่เราไปกดชิปปิ้งนะคะ เดี๋ยวขอมาเริ่มจากวิธีการกดชิปปิ้งก่อนละกัน อันนี้เรากดผ่านแอป We Can Buy นะคะ อันนี้เขาไม่ได้สปอนนะ แต่ว่าเป็นแอปที่ค่อนข้างอยู่มานานแบบมันนานมากๆทุกคน คนที่กดแอปจีนบ่อยๆน่าจะรู้จัก We Can Buy เนี่ยเป็นแอปที่เรารู้สึกว่ากดง่ายที่สุดแล้ว ถ้าเกิดใครแบบ plan ที่จะกดใน TAOBAO อยู่แล้วอ่ะก็ไปลงทะเบียนอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีลงทะเบียนเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่ถ้าเกิดทุกคนติดอะไรอ่ะลองดูใน Google เราว่าจะละเอียดกว่าที่เราอธิบายแน่นอน แล้วก็ไปลงทะเบียนแอป We Can Buy นะคะ อันเนี้ยก็ง่ายแบบง่ายมากเหมือนแค่ลงทะเบียนปกติทั่วไปเลย แล้วก็กรอกที่อยู่อะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีสั่งซื้อนะคะ เราก็เข้าไปที่ TAOBAO ฟรึบเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ชื่อร้านที่เราสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเสื้อผ้าตรงนี้แหละว่ามีแบรนด์ไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าเออเสื้อผ้ามันน่ารักเนาะหรือว่าถ้าเกิดใครมีแบรนด์ที่รู้จักอยู่แล้วก็คือพิมพ์เข้าไปฟุบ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 แล้วก็เลือกเสื้อผ้าฟุบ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 พอเลือกเสื้อผ้าเสร็จเอาตัวที่ทุกคนชอบอะ copy link กดแชร์แล้วก็ copy link แล้วก็เอาลิงก์นั้นอะไปวางที่แอป We Can Buy พอเราวางปุ๊บมันก็จะเป็นภาษาไทยเลย คือเขาก็จะ translate เป็นภาษาไทยให้เราคือแบบดีมากแล้วก็ง่ายมากๆ เราก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ว่าเออเราจะเอาตัวนี้ไซส์อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดูให้ละเอียดนะ เพราะว่าบางทีอะเสื้อผ้าจีนเขาจะชอบมีรอบ pre-order ด้วยอะอย่างสมมติว่าเสื้อตัวเนี้ยอะรอบพร้อมส่งไซส์บางไซส์หมดแล้ว เราก็ต้องไปกดเป็น pre-order ซึ่ง pre-order อะก็คือต้องรอเขาผลิต สิบห้า วันอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่แบรนด์ว่าเออรอผลิตกี่วันแล้วก็กว่าจะส่งมาไทยคือมันอาจจะนานนิดนึงก็คืออยากให้เช็คดีๆนิดนึงนะคะว่าเออเป็นรอบพร้อมส่งไหมหรืออะไรยังไง คือวิธีเนี้ยเรารู้สึกว่ามันง่ายตรงที่ว่าเราไม่ต้องกรอกที่อยู่โกดัง คือมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือสั่งจาก Taobao ให้ Taobao มาส่งที่โกดังจีนที่เป็นโกดังของ We Can Buy อีกทีนึง แล้ว We Can Buy ก็จะจัดการส่งมาให้เราอีกทีนึง แต่ว่าของดาวอ่ะก็คือเป็นแบบที่ We Can Buy กดสั่งอะไรให้ดาวเรียบร้อย ดาวมีหน้าที่แค่ copy link แล้วก็เอามาวาง สั่งซื้อแค่นั้นคือจบในส่วนของดาวแล้วที่เหลือคือเขาจะจัดการให้ดาวเอง วิธีนี้ก็จะง่ายนะคะ แต่ข้อเสียก็คือค่าเงินมันจะค่อนข้างสูงทุกคน คืออย่างตอนที่เรากดอ่ะมันอยู่ที่ ห้าจุดสาม ประมาณเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดตรงกับแอปอะมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง หรือว่า ห้าจุดศูนย์ เออราคามันก็จะต่างกันแบบก็เยอะอยู่นะถ้าเกิดว่าเรากดหลายตัวมันก็จะมีความแพงใช่ไหม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแอป We Can Buy คือเรารู้สึกว่ามันเช็คสถานะค่อนข้างง่ายนะคะ ก็คือเข้าแอป แล้วก็เข้าไปดูตรงสถานะ ตรงที่เราสั่งซื้อเหมือนเวลาเราซื้อผ่าน Shopee Lazada อะไรประมาณนั้นเลย แล้วทุกอย่างมันจะเป็นภาษาไทย คือมันจะง่ายมากสำหรับคนที่แบบเฮ้ยไม่ต้องการการที่จะแบบ copy แล้วไป translate ที่ Google Translate แล้วก็แบบสลับไปสลับมาอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อง่ายแต่ข้อเสียคือมันก็อาจจะแพงที่เราบอกไป พอเราสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเราก็จะต้องรอแอปอะดำเนินการก่อนนิดนึง แล้วเขาก็จะสรุปยอดมาให้ว่าเฮ้ยเรามีค่าส่งเพิ่มไหมแต่ส่วนมากพวกสั่งเสื้อผ้าค่าส่งมันจะไม่แพงมากทุกคนคือสั่งจากต่างประเทศก็จริงแต่ว่าค่าส่งอะไม่ได้แบบโหดร้ายขนาดนั้น ระหว่างที่รอแอปเขาตรวจสอบอะเราก็สามารถเติมเงินเข้าไปก่อนได้นะคะ พอแอปเขาตรวจสอบเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในขั้นตอนที่รอเราจ่ายตังค์เออตอนนี้เราก็จ่ายตังค์ไป คือระยะเวลาการจ่ายตังค์อะอันเนี้ยก็คืออยู่ที่แอปด้วยแต่ว่าแนะนำว่าจ่ายเป็นวันธรรมดาในเวลาทำการอะเขาก็จะตรวจสอบเร็วแล้วก็แอปพูเร็วเออคือถ้าเกิดสั่งเป็นวันธรรมดาทุกคนก็จะไม่เสียเวลารอติดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยวิธีจ่ายตังค์จะสามารถจ่ายได้ค่อนข้างหลายแบบนะคะ แต่ว่าแบบที่เราแนะนำมาสำหรับ We Can Buy ก็คือการเติมเงินเข้าไป แล้วก็ให้เขาตัดเงิน อันเนี้ยทุกคนจะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการจ่ายบัตรเครดิต คือมันจะสามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าบัตรเดบิตจะมีค่าธรรมเนียมไหมส่วนทุกคนเติมเงินไปอ่ะมันจะต้องเหมือนรอเขาอ่ะดำเนินการตรวจสอบเช็คสลิปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนึงประมาณแบบสองชั่วโมงมั้งถ้าเป็นวันธรรมดาในเวลาทำการไม่ได้นานขนาดนั้น พอเติมเงินเสร็จแล้วอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราสั่งเสร็จแล้วอ่ะเขาถึงจะตัดเงินเรา ถ้าเกิดว่าเงินเราพอ พอตัดเงินเราเสร็จแล้ว มันก็คือเสร็จการสั่งซื้อของเรา แต่ว่ามันจะมีในกรณีที่บางร้านเขาจะคิดเงินเพิ่มนะคะ อันนี้ก็ไม่ไม่ต้องตกใจเพราะว่าอย่างของเราอ่ะเขาก็คือจะเป็นเมลของ We Can Buy อ่ะเขาก็จะทักมาเก็บเงินเพิ่มกับเราอย่างของเราอ่ะโดนเพิ่มสิบหยวนเหมือนส่วนมากถ้าเกิดหลายคนโดนก็น่าจะโดนประมาณสิบหยวนอะไรประมาณเนี้ยที่เราไปอ่านมานะประมาณห้าสิบ บาท ก็แล้วแต่ร้านของเราอ่ะโดนไปแค่ร้านเดียวนะ เราแค่เติมเงินไปเพิ่มแล้วก็รอให้เขาตัด เราก็คุยกับเขาทางเมลได้เลยค่อนข้างง่าย ในส่วนของค่าส่งอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นขนส่งในประเทศของจีนอ่ะเขาจะไม่มีค่าส่งเลยคือแบบดีมากๆ ในส่วนที่เราต้องจ่ายเพิ่มนิดนึงก็คือส่งจากจีนมาไทย แล้วก็ส่งจากไทยในไทยเองอะไรประมาณนี้อย่างของเราอ่ะค่าส่งจากจีนมาไทยจะอยู่ที่ชุดละ เก้าจุดแปด บาท ก็คือค่อนข้างดีนะคะเขาก็จะคิดเป็นตัวว่าเออส่งจากจีนมาไทยสั่งกี่ตัวก็จะคิดแบบตัวละ เก้า ก้าจุดแปด บาท แค่นั้นทุกคนแบบราคาค่อนข้างดีมากแต่ว่าค่าส่งในไทยอ่ะมันค่อนข้างแพงถ้าเกิดทุกคนมีแผนที่จะสั่งเยอะๆอ่ะให้รวมแล้วก็สั่งทีเดียวแล้วก็สั่งเป็นแบบเลือกค่าส่งเป็นแบบเหมาจ่ายเราคิดว่าค่าส่งมันอาจจะถูกกว่าเพราะว่าของเราอ่ะก็เลือกค่าส่งเป็นแบบเหมาจ่ายมันจะไม่ต้องยุ่งยากเวลาที่แบบของถึงไทยแล้วอยู่ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มหรืออะไรประมาณนี้ทุกคนเออเรารู้สึกว่ามันง่ายดีมันจบในครั้งเดียวอย่างแบบค่าส่งในไทยคือเรากดสั่งสองรอบใช่ปะรอบแรกอ่ะเราสั่งแค่ร้านเดียวค่าส่งแบบเหมาอ่ะมันจะอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบาทแล้วก็อีกรอบนึงเรากดสั่งสองร้านพร้อมกันค่าส่งเราก็เหมาจ่ายเหมือนกันมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททุกคนลองคิดดูว่ามันจะถูกกว่ากันเหมือนกับถ้าเกิดว่าเราสั่งหลายๆร้านพร้อมกันอะค่าส่งเฉลี่ยมันอาจจะถูกกว่าอะไรประมาณเนี้ยเออเรารู้สึกว่าแบบนั้นมันก็น่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่าลองก็ลองลองแบบคำนวณดูเพราะพวกค่าส่งมันก็อาจจะอยู่ที่ความเสี่ยงนิดนึงว่าเออแบบ you สั่งหนักไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเรื่องค่าส่งก็คือเสร็จจบ We Can Buy ก็คือเสร็จแค่นี้มันง่ายมากทุกคนเหมือนเรากด Shopee Lazada แบบแค่นั้นเลยแล้วดาวรู้สึกว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือไซส์ที่เขามีให้อะค่อนข้างพอดีถ้าใครไม่มั่นใจ ดี เอ็ม ไปหาร้านได้เลยมันจะมีกดเป็นเหมือนช่องแชททุกคนก็ไป Google Translate แล้วก็ทักไปบอกเขาว่าเราน้ำหนักเท่านี้รอบอกเท่านี้รอบเอวเท่านี้สะโพกเท่านี้เขาก็จะตอบกลับมานะคะว่า you เหมาะกับไซส์ไหนซื้อตามนั้นตรงแบบดีมากแล้วเขาก็จะมีบางร้านเขาก็จะบอกว่าชอบใส่พอดีตัวไหมหรือว่าชอบใส่หลวมกว่าตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันคุยง่ายมากไม่ต้องกลัวแบบจะคุยไม่ได้เพราะว่าเราก็ Google Translate นะคะมันง่ายมากเขาก็เข้าใจเราอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจเขาแล้วเราก็จะได้ไซส์ที่แบบตรงเออแล้วก็แถมอีกนิดนึงก็คือวิธีการดูร้านค้าใน TAOBAO นะคะมันก็จะมีวิธีดูเนาะคือเรารู้สึกว่า TAOBAO เขาจะแบ่งระดับร้านค้าเลยว่าร้านค้านี้เปิดมานานแค่ไหนรีวิวเป็นยังไงคนติดตามเยอะไหมอย่างดาวอะร้านเสื้อผ้าที่เราสั่งอะมันค่อนข้างเป็นร้านที่ใหม่แต่ว่าคนตามเยอะมากแบบคนตามเยอะมากๆไอ้ที่มันเขียนเป็นคำว่าว่านอะก็คือหมื่นทุกคนแบบหลักหมื่นซึ่งแบบร้านค้าใน TAOBAO อะคนตามคือแบบเป็นแสนโหดมากแบบคนตามเยอะมากส่วนมากที่เราดูนะคะเราก็จะดูระดับมงกุฎเขาก็จะมีว่าแบบเป็นมงกุฎอย่างแบบมงกุฎสีฟ้าก็จะมีลำดับอีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันแล้วก็ค่อยขยับไปเป็นมงกุฎที่ใหญ่กว่านี้อันนี้ก็จะเป็นระดับมงกุฎระดับดาวต่างๆที่ TAOBAO เขาจัดลำดับให้นะคะก็ลองดูส่วนมากที่เราซื้อก็คือเราจะดูยอดคนติดตามแล้วก็ดูรีวิวของร้านว่าแบบเฮ้ยตรงปกไหมแต่ว่าอาจจะต้องแคปไป Google Translate นิดนึงแล้วก็ดูระดับมงกุฎก็จะมีประมาณนี้ที่เราเลือกดูส่วนมากเสื้อผ้าที่สั่งมาทั้งหมดก็คือตรงปกแล้วก็ผ้าดีมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา haul เสื้อผ้าที่เรากดจาก We Can Buy นะคะเรารู้สึกว่าเสื้อผ้ามันน่ารักมากๆร้านแรกที่เราอยากจะมา haul นะคะอันนี้เป็นเสื้อผ้าที่เราชอบมากแบบเรารู้สึกว่าเราต้องได้กดร้านนี้แบบบ่อยมากๆแน่ๆคือร้านเฉาเย่เหียนะคะอันนี้เป็นแบบเสื้อผ้าที่แบบจริตเรามากเรารู้สึกว่า cutting เขาดีแล้วก็ดีไซน์เขาดีผ้าเขาก็ดีนะคะอย่างตัวเนี้ยมันก็จะเป็นผ้าแบบอย่างนี้ใช่ไหมยืดๆแล้วก็นิ่มๆด้านในก็มีซับในด้วยแล้วตัวลูกไม้ตรงเนี้ยมันไม่แข็งทุกคนมันเป็นลูกไม้แบบนิ่มๆคือเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากๆตัวเนี้ยจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบหกหยวนนะคะราคาก็อาจจะสูงนิดนึงตัวละพันแต่เรารู้สึกว่า cutting เขาโอเคมากๆแบบ cutting เขาดีมากๆเป็นตัวที่คุณภาพมันดีอะทุกคนน่าจะใส่ได้แบบยาวๆใส่ได้นานแน่นอนแล้วลูกไม้อะไรก็คือค่อนข้างดีนะคะอีกตัวหนึ่งที่เราสั่งมานะคะอันนี้ก็จะเป็นเดรสน่ารัก แบบมันน่ารักมากๆทุกคนเป็นเดรสนะคะ อันนี้ก็ cutting ดีเหมือนกัน ผ้านิ่มแล้วก็ยืดแบบใส่สบาย อันนี้คือเราใส่ไปออกงานแล้วเรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเราน่ารักมาก ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สองร้อยแปดสิบเก้าหยวนนะคะ น่าจะแบบพอๆกับพวกเสื้อผ้าแบรนด์ไทยที่แบบขึ้นห้างอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะถูกกว่านิดนึง แล้วเรารู้สึกว่าเขา cutting ดีแล้วก็ดีไซน์น่ารัก ส่วนมากพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเราจะมี try on ลงใน Reels แล้วก็ TikTok แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูเราใส่ก็ไปดูในนี้ได้นะชาวเยเอียนเป็นร้านที่ดาวรอเร็วที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด วันเราได้ของแล้ว มันเร็วมากทุกคนคือ เจ็ด วันเราเช็คสถานะง่ายมากๆ แล้วก็เลือกส่งอ่ะเราเลือกเป็น อี เอ็ม เอส ในประเทศเออมันจริงๆเขาก็มีขนส่งแบบหลายแบบเนาะเออแล้วก็ลองเลือกดูราคาคุณภาพเขาไปด้วยกันนะคะ cutting ดีแล้วก็ไซส์ดีแล้วก็ส่งเร็วด้วยเออแบบดีไซน์เยอะมากๆ ต่อไปอีกร้านหนึ่งตัวนี้จะเป็นของร้าน Lace Made นะคะเนี่ยตัวนี้โลโก้น่ารักมาก อันนี้เรายังไม่ใส่ออกไปข้างนอกนะ ด้านหลังเขาก็จะมีราคาบอกเรารู้สึกว่าราคาตรงป้ายแอบแพงกว่าราคาที่เรากดมาเออก็เลยรู้สึกก็คุ้มนะ เพราะว่าได้ราคาถูกกว่าป้ายอะไรประมาณนี้เราเทียบราคาแล้วถ้าเกิดเรา pre อ่ะมันจะแพงกว่าที่เราไปกดใน Taobao คือแพงกว่าแบบหลายร้อยเออเราก็เลยรู้สึกว่ากด Taobao ราคาอาจจะโอเคกว่านะคะตอนนี้ก็แล้วแต่ตัวนะเพราะว่าอย่างของเราที่เรากดมาเขาก็ไม่ได้มีบอกว่ามีลดราคาหรือว่าอะไรยังไง อันนี้ก็ใส่แล้วเรียบร้อยนะคะ ดูได้ในคลิปนี้แต่ว่ามันน่ารักดีนะ อย่างตัวเนี้ยจะเป็นเซตคือแบบหลายคนน่าจะเคยเห็นเขายิง ad Lace Made คือ Lace Made อ่ะเหมือนมันจะไม่ใช่แบรนด์จีนเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบรนด์อังกฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจเออจะเป็นฝั่งฝั่งนั้นอะเสื้อตัวเนี้ยน่ารักมากอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหยวนแล้วก็จะมีกระโปรงอันนี้ก็จะเป็นกระโปรงในเซ็ตเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่ากระโปรงมันแอบจะตัวใหญ่ไปนิดนึงเอออันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหยวนนะคะทั้งเซ็ตก็ราคาได้อยู่แต่ว่าผ้ามันดีจริงๆทุกคนแบบผ้าดีแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นเกาะอกทุกคนคือมันน่ารักมากเป็นแบบเกาะอกที่เป็นคอเซ็ตแต่ว่าความคอเซ็ตอ่ะมันอาจจะแน่นนิดนึงคือต่อให้เราสั่งมาพอดีตัวคือพวกคอเซ็ตต้องซื้อมาแบบพอดีตัวนะเวลาใส่แล้วมันถึงจะสวยถ้าเกิดซื้อมาหลวมอ่ะมันจะไม่สวยแต่ข้อเสียคือมันจะแน่นต้อง อย่างเงี้ยแบบ <laughs> แล้วก็อย่ากินข้าวเยอะด้วยความที่เขาเป็นคอเซ็ตใช่ไหมผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบเหมือนใส่เหล็กดามเหล็กนิดนึงแล้วก็มีความขนๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก้าหยวนนะคะราคาก็จะประมาณนี้แต่ว่าตัวเนี้ยน่ารักมากเออรู้สึกว่าใส่ออกมาแล้วมันน่ารักเป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะภูมิใจในการซื้อมานะคะ Lace Made ระยะเวลาในการรอของเราคือสิบวันสิบวันก็ถือว่าเร็วนะถือว่าโอเครับได้แบบเร็วเลยอ่ะสิบวันระยะเวลารอคือนับตั้งแต่วันที่เราสั่งอ่ะคือเร็วมาก อีกร้านหนึ่งที่เรากดผ่าน We Can Buy เหมือนกันนะคะ เพิ่งมาส่งเป็นร้านที่ส่งนานมากแบบนานมากมันเลยทำให้เราได้อัดคลิปนี้ช้านะคะ จริงๆคืออยากอัดนานมากแล้วแต่ว่ารอร้านนี้อยู่ อันนี้เป็นร้าน Made Studio นะคะ เป็นร้านที่ค่อนข้างดังในจานเราเห็นในเสี่ยวหงชูแบบเยอะมาก ก็เลยลองสั่งมาดูนะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันดีกว่าอ่า นี่อันนี้เราสั่งเป็นเดรสมายังไม่ได้ลองคิดว่าไซส์น่าจะได้นะ ทุกตัวที่เราสั่งมาคือเป็นไซส์ S หมดเลยนะคะ เป็นไซส์ดาวเรารู้สึกว่าเออเขาทำไซส์ค่อนข้างมาตรฐานนะ ถ้าเป็นของเสื้อผ้าเวียดนาม มันจะเล็กแบบเล็กมากแบบเล็กแบบร้องไห้อะเออแต่ว่าอันเนี้ยเสื้อผ้ามันก็แบบไซส์โอเคน่ารักไหมอันนี้คือแบบ หุยทุกคนเอาจริงคือผ้ามันดี คือผ้าจะมีความทิ้งตัว ผ้าดีสำหรับดาวคือดาวรู้สึกว่าผ้ามันจะมีความทิ้งตัว แล้วก็มีน้ำหนัก ผ้าจะมีความนิ่มแล้วก็ลื่นนะคะ แบบผ้าดีอันนี้คือคุณภาพดีแล้วก็เป็นซับในทั้งตัว oh my god มีผ้าซับในทั้งตัวเฮ้ยอันนี้เรารู้สึกว่าดีเหมือนผ้าซับในเขาค่อนข้างหนาเลยอะแล้วก็ยืดๆนิดนึงแต่ว่าจะไม่ได้เป็นซับในแบบกางเกงทุกคนมันน่ารักมากเลยแต่ว่าอันนี้อันนี้น่ารักนะเนี่ยน่าจะแบบได้ใส่แน่ๆตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้าหยวนนะคะผ้าก็คือดีแบบถูกใจมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นเสื้อ เสื้อตัวนี้ก็น่ารักเรารู้สึกว่าเสื้อผ้าแบรนด์จีนเขาจะชอบทำคอเสื้อแบบเนี้ยให้มันกว้างๆนิดนึงเราชอบเรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเออแบบเราดูเป็นคนตัวเล็กเออน่ารักแล้วก็ผ้าค่อนข้างดีนะคะอู้มันจะเป็นลูกไม้ที่เหมือนแบบทุกคน detail มันคือมันจะเหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่นิดนึงอ่ะแล้วก็มีซับในเหมือนกันเฮ้ยอันนี้คือ cutting ดี อันนี้ให้ผ่านเหมือนกันแต่ว่า pattern ก็คือแบบคล้ายกับเฉาเยียนมากมันคือเสื้อทรงเดียวกันทุกคนแต่แค่คนละร้านแล้วก็คนละสีเหมือนกันเลย <laughs> แต่ว่าอันนี้เราซื้อมาเป็นสีขาวนะเออเอออันนี้ผ้าดี อันนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าหยวนนะคะ ราคาดีไหมเรารู้สึกว่าราคาค่อนข้างโอเคเลยนะ แต่ร้านเนี้ยรอนานมากเราน่าจะรอประมาณสองอาทิตย์ได้อะทุกคนเออมันแบบค่อนข้างนานนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครแบบ pre-order อะไรเงี้ยก็อาจจะเว้นเวลานิดนึงนะคะ บางทีเรากดไปเราก็ลืมไปแล้วว่าเรากดอะไรเงี้ยเนาะเข้าใจได้ เสื้อผ้าที่กดจาก We Can Buy ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราสรุปให้เลยคือ We Can Buy เนี่ยเป็นแอปที่กดง่าย เราแค่วางลิงก์เข้าไป เสร็จแล้วก็สั่งซื้อได้ เติมเงินเข้าไปรอเขาแอปพูดนิดนึงเป็นระยะเวลาที่แบบทำง่ายอะ่ะเพราะว่ามีภาษาไทยแล้วก็คุยกับแอดมินคนไทยเป็นภาษาไทยได้แบบผ่านอีเมลอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อเสียก็คือค่าเงินเขาอาจจะแพงนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสาม แต่ละช่วงก็จะขึ้นลงไม่เท่ากัน อันนี้เป็นช่วงที่เรากดนะคะ ทุกคนก็ต้องลองเช็คดูว่าช่วงที่ทุกคนกดแบบมันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่าส่งเราเลือกเป็นแบบเหมานะคะ ง่ายเหมือนกันคือมันครั้งเดียวจบดาวจ่ายเงินไปแค่ครั้งเดียว มีแค่ร้านเดียวอ่ะที่แบบเขาคิดเงินเพิ่มดาวสิบหยวนแล้วเราก็จ่ายเพิ่มแค่นั้นแต่ว่าร้านที่เหลือก็คือจ่ายเงินครั้งเดียวเสร็จจบต่อไปจะเป็นร้านที่เรากดมาจากแอป TAOBAO เลย อันนี้ก็ง่ายมากทุกคนมันง่ายเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่ากดผ่านแอปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรู้ภาษาจีนนิดนึง หรือว่าอาจจะต้องใช้ translate นะคะ เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่มี translate ให้เราเลยอะวิธีกดก็คือให้ทุกคนดูว่าร้านที่ทุกคนจะซื้ออะเขามีเส้นสีส้มแบบนี้ไหมอันนี้ก็คือเพื่อนเราบอกมานะคะว่าถ้าเกิดมีเส้นสีส้มแบบนี้ก็คือเขาส่งไปที่ต่างประเทศได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อความชัวร์สามารถ ดี เอ็ม ไปถามร้านก็ได้กรอกที่อยู่มันอาจจะงงๆนิดนึงเพราะว่าอย่างของเราอะกรอกไปปุ๊บมันไม่ได้ มันบอกว่าเราต้องมีการอัปเดตที่อยู่ คืออันเนี้ยทุกคนต้องกดเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปตรงที่เมืองของเราอีกทีหนึ่งเว้ยทุกคนกดเข้าไปแล้วเราจะต้องแบบเลือกเมืองอะไรอย่างเงี้ยหลายๆรอบนิดนึงคือเราน่าจะทำประมาณ สองสาม ครั้งอะเราถึงอัปเดตที่อยู่ได้ ประมาณนี้คือเราต้องอัปเดตที่อยู่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะ กดสั่งซื้อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดได้ครั้งแรกแล้วอะครั้งต่อไปมันก็จะง่ายแหละ แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องการอัปเดตที่อยู่เหมือนเราไง แต่ว่าเราเป็นแล้วเราก็ไปหาในพันทิปแล้วมันก็มีคนนึงที่เป็นเหมือนกันพอดี พอเขาบอกก็คือทำได้เลย พอเราอัปเดตที่อยู่เสร็จแล้วเราก็สั่งซื้อเหมือนเวลาที่เรากดแอปสั่งซื้อปกติเลยนะคะ แต่ว่าเวลาจ่ายเงิน อันเนี้ยเขาก็จะมีเหมือนตัดผ่านเดบิต แล้วเราจะไม่โดนค่าธรรมเนียม แต่ถ้าเกิดอย่างของเราอะตัดผ่านบัตรเครดิต ก็คือจะมีค่าธรรมเนียม เราจำไม่ได้ว่าของเราโดนไปกี่เปอร์เซ็นต์ คิดว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไม่แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าใครมีบัตรเดบิต ก็คือใช้บัตรเดบิตตัดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามี Alipay ก็ง่ายกว่าตัดผ่าน Alipay ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าข้อดีคือค่าเงินมันจะถูก อันเนี้ยค่าเงินของเราจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดหนึ่ง ประมาณเนี้ย เออ เป็นค่าเงินเหมือนค่าเงิน rate แลกเงินปกติเลยราคาแบบโอเค แล้วก็อย่างดาวอะกด Taobao เป็นครั้งแรกใช่ไหม เขาก็จะมีส่วนลดค่าส่ง ก็คือค่าส่งส่งให้ฟรีแบบดีมาก ชุดทั้งหมดที่เรากดมาจะมีทั้งหมด สาม ชุดนะคะ อันนี้จะเป็นของร้าน ยู แอนด์ ไอ นะคะ อย่างดาวอะกดมา สาม ชุด แต่ว่าเขาส่งมาให้ก่อน สอง ชุด เหมือนอีกชุดหนึ่งอะดาวไม่แน่ใจว่ามันติดขัดตรงไหนหรือว่าของเขาหมดหรืออะไร แต่ว่าในแอปอะก็คือเขาจะอัปเดตสถานะการสั่งซื้อเหมือนกัน แต่ก็อัปเดตเป็นภาษาจีนเนาะ ก็อีกชุดหนึ่งอ่ะมันอยู่ในขั้นตอนของการสั่งซื้ออยู่ทุกคนมันอาจจะนานนิดนึงเออเราก็เลยเดี๋ยวมารีวิวสองชุดนี้ที่ได้มาให้ดูก่อนเนาะจะมีค่าส่งมาที่ไทยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าหยวนนะคะ จะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาท แต่อย่างที่บอกคือเราสั่งครั้งแรกใช่ไหมเราก็เลยได้ค่าส่งฟรี แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมในการดำเนินการอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะคะ สั่งครั้งแรกได้ส่วนลดตรงนี้ฟรีเหมือนกัน ค่าส่งภายในประเทศจีนจะไม่มีค่าส่งนะคะ จะมีค่าส่งแค่ข้ามพรมแดนแล้วก็ส่งจากในไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นในกรณีที่ไม่ฟรีจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย อะไรประมาณนี้เราคิดว่านะเออแล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้ส่วนลดอีก ห้าสิบ หยวน ก็คือได้ส่วนลดแบบลดแล้วลดอีกลดไปลดมาก็คือ สาม ชุดอะจากทั้งหมดอะสามร้อยยี่สิบแปด หยวน ไม่รวมค่าส่งอะเราได้จ่ายจริงแค่ประมาณแบบ หนึ่งพันสี่ร้อย เออเหมือนส่วนลดมันก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงทุกคนก็อาจจะต้องลองเช็คในเรื่องของส่วนลดอะเราไม่ confirm แล้วกันว่าทุกคนจะได้ส่วนลดยังไงเท่าไหร่เพราะว่าส่วนลดในแต่ละช่วงก็ไม่เท่ากันใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าราคาก็ค่อนข้างโอเคนะคะเดี๋ยวเรามา haul ไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะให้ดูกล่องชุดแรกจริงๆเรามีการแกะดูแล้วเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากแต่ว่าเราจะบอกว่าเราอะกดไซส์มาผิดคือกดใส่ตะกร้าไปแล้วแล้วก็ไม่เช็คตอนตัวเองสั่งไงอันนี้จะเป็นไซส์ M เรารู้สึกว่ามันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่ว่ามันน่ารักมากเดี๋ยวใส่ให้ดูตรงนี้เหมือนเดิมผ้าก็คือค่อนข้างดีนะคะอันนี้ก็มีซับในทั้งตัวเหมือนเดิมแล้วก็เป็นซิปหลังแต่เรารู้สึกว่า ยู แอนด์ ไอ ร้านเนี้ยคุณภาพจะไม่เท่ากับสามร้านที่เราสั่งมาก่อนหน้าแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าร้านเนี้ยราคามันค่อนข้างดีมันจะอยู่ที่ชุดละประมาณห้าร้อย หกร้อยประมาณเนี้ยเออราคาแบบโอเคมากๆเลยแล้วก็ชุดนี้น่ารักมากเอาไว้ใส่ไปงานไปดินเนอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็กับอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเดรสเหมือนกันนะคะเอาไว้ใส่ง่ายๆไปท่องไปเที่ยวเป็นเดรสที่น่ารักมากทุกทุกคนเห็นแล้วทุกคนแบบไป F อันนี้เป็นไซส์ S นะคะมันน่ารักมากเลยทุกคนให้ดูคนดูตรงนี้อันเนี้ยโอเคเรารู้สึกว่าผ้าเขาอะมันเป็นผ้าที่ค่อนข้างเก๋แล้วก็น่ารักเออแล้วก็ตัวนี้มีซับในเหมือนเดิมนะคะเราชอบมากเลยพวกเดรสพวกอะไรที่แบบมีซับในมันอืมมันผ้ามันจะทิ้งตัวแล้วมันก็น่ารักแล้วก็มีความ detail ลูกไม้ตรงนี้น่ารักม มากๆ อย่างของ ยู แอนด์ ไอ อ่ะดาวก็รอแค่ เจ็ด วันเหมือนกัน คือมันเร็วมากทุกคน แต่ว่าดาวรู้สึกว่าระยะเวลาขึ้นอยู่ที่ร้านด้วย ส่งค่อนข้างเร็วนะคะ สถานะพัสดุก็สามารถเช็คได้เหมือนกัน เช็คเหมือนเวลาที่เรากด Shopee Lazada เลยทุกคน คือมันเป็น feel นั้นแบบมันค่อนข้างง่ายมากๆ ทุกคนอาจจะต้องลองกดดูนะคะ แต่ว่าเวลาเช็คอะแนะนำว่าให้ไป Google Translate ทุกขั้นตอนนะ เพราะว่ามันจะมีความแม่นยำมากกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ เราไม่แน่ใจในเรื่องของส่วนลดนะคะ อาจจะได้ส่วนลดมากกว่า We Can Buy เพราะว่าเหมือนเรากดตรงจากแอป แล้วก็กดตรงจากร้านอะไรประมาณนี้ อาจจะดูที่ส่วนลดแล้วก็ค่าเงินเนาะ ค่าเงินก็ค่อนข้างจะดีกว่า ความแตกต่างกันก็คือจะประมาณนี้นะคะ ถ้าให้เราเลือกก็คือเราอาจจะกดผ่านแอปมากกว่า เพราะว่าเราอยากได้ส่วนลด แต่ถ้าเกิดว่าบางร้านที่กดตรงไม่ได้ก็ยังจะใช้ We Can Buy อยู่นะคะ We Can Buy ก็เป็นแอปที่ใช้ดีแล้วก็ง่ายเหมือนกัน ประมาณนี้ทุกคน คือมันค่อนข้างง่ายมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกว่าเออเราอธิบายไม่ละเอียดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็นึกภาพออกละเอียดหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าน่าจะครบแล้ว ถ้าอยากให้เรามา haul เสื้อผ้า หรือว่าแนะนำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ ส่วนเสื้อผ้าจากจีนนะคะ เรากดอีกแน่นอน เพราะว่ายังมีอีกหลายแบรนด์ที่เราอยากลองนะคะ ใครอยากดูเรา haul ก็สามารถไปติดตามได้ที่ Reels หรือว่า TikTok นะ ก็เดี๋ยวจะคอยอัปเดตเรื่อยๆค่ะ ประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะถูกใจแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย